สวัสดีค่ะ มีรถสวยๆ เข้าใหม่มาแนะนำ รถสวยน็อตไม่ขยับ เลขไมล์แท้วิ่ง 190,000 กิโลเมตร กับ Suzuki Swift 1.2 GLX ตัวท็อปสุด รถปี 2012 เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส เครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ ระบบ Push-Start ติดตั้งจอ Android อย่างดี ภายในเบาะสีดำเดิมโรงงาน ภายในกว้างขวางสวยสะอาดมาก แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น สภาพรถพร้อมใช้งาน หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอขายที่ราคา 179,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจทักสอบถามกดที่โปรไฟล์ TikTok ได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องรถสวยอันดับ1ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ